สวัสดีครับผมโยผมไทยอีกครั้งเองขอโทษที่หายครับช่วงนี้ยุ่ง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 ครับผมโอเคครับผมเรามาเล่นต่อ อี พี ที่แล้วนั่นเอง เอ่อไม่เล่นนานมีอะไรบ้างคะเปลี่ยน
ขอต้อนรับ
เดี๋ยวเดี๋ยวขอเช็คของก่อนนะก่อนจะไปเริ่ม นึกนึกไม่ออกว่ามีอะไรบ้าง ไม่ได้เล่น
แล้วพบกันใหม่
นานไปเฮีย <coughs> วันนี้ยุ่งยุ่งไอ้เฮีย อ๋อเอ้ยได้ได้มาค่อยไปเปิดตรงนั้นก็ได้เออนี่นี่นี่ตรงไม่มีตรงไหนวะ เฮ้ยตรงนี้มันประตูแดงเปิดไปได้แล้วมีอะไรอีกไหม เออนะ เดี๋ยวไปหนึ่งซูมก่อน เอ๊ะเหลือโซนไหนวะ อ๋อ
ครับ
บ้านรีบิโต้ มันอยู่ไหนวะไอ้ลูกแสดงว่ามันอยู่แต่ละแมปแน่เลย เดี๋ยวขึ้นไปหาดูก่อน จำได้ว่ามันได้อยู่ในแมปเหรอเชื่อกู อุ้ยแมกนัมลืมไปแล้วได้ปืนอุ้ยปืนเยอะเนี่ย ทำเป็นเล่นไป ปืนนี้ไม่ค่อยถูกใจไม่รู้ ซื้อๆลองดูไม่ได้ก็ขายทิ้งก็ได้ ทำไมมันแปลกๆวะ โอ้โห อะไรเนี่ย ไปไป วิ่งมองเลยไม่เห็นเลย เกิดอะไรขึ้นวะ ทำไมมีพายุฝุ่นเข้าโอ้โหแมกนัม ถือแล้วอุ่นใจเหลือเกิน เดี๋ยวนะ ขอแป๊บนึงนะขอจัดก่อน อันนี้ไม่นี่ ปืนพก ช่องแรก ไหนไปกินลูกซอง มีดมันจำเป็นละรู้สึกไม่ค่อยได้ใช้ โอเคเออนี่ต้องแบบนี้ มันอยู่ไหนวะ เนี่ยเลยโยกโยกอะมันอยู่ไหนวะ <coughs> อยู่ไหนวะ เนี่ย ว่าอยู่ในแมปเนี่ยหายดี มันต้องอยู่ในแมปแหละเชื่อกูแต่มันจะไปอยู่ไหนเท่านั้นอ่ะ ในบ้านเหรอ ก็ไม่น่ามีเนี่ย หน้าไถดูก็ได้กูเจอ หลุมศพเหรอ อะไรวะเฮ้ยเอ้าเฮ้ยเปิดได้อะไรวะ โอ้ยหาตั้งนานไอ้เหี้ย เจอแล้ว ไม่อยู่ตรงนี้เองเหรอโอ้ยกูหาตั้งนาน ไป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  เฮ้ยมันดูมันเปิดได้มากเลยนะ เอ้ยได้มาแล้วขอเล่นหน่อย อยู่ไหนวะ เอ้ยนี่ไง โอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้ยโอ้ยเสียวเสียวเสียวโอ้ยเดี๋ยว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 เฮ้ยโอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้ยโอ้ยโอ้ยลงมาดิ เร็วเร็วเร็วเออสวยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเบรกเออ อุ้ยอะไรเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นใจเย็นค่อยค่อยค่อยกิน เลี้ยวเลี้ยวนั่นละเลี้ยวเลี้ยวเลี้ยว โอ้ เอ้ยเดี๋ยว เฮ้ย โอ้ยอย่างแม่น แม่นเหลือเกิน ได้ไปแล้วผมก็โหลกดำมารอบนี้ เราหนีจากที่นี่เนี่ยมาทีไรขนลุกทุกที โอ้โห เฮ้ยไปเปิดสะพานดีกว่าจำได้ว่าได้มา โอ้ยลงนานอีกแก
A few moments later.
โอ้ยกว่าจะถึงได้ เราไปเราไปบึงน้ำต่อเลย <coughs> ก็ขายได้แหละ เดี๋ยวได้อาหารทำเมนูยิง ไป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  โค้งในเซ็ตหยอกหรอมั้ง นี่ไงสะพานอยากเปิดมานานแล้ว เอออันไหนวะ อยู่ไหนล่ะเออนี่ไง เฮ้อ ในที่สุด สะพานที่ก็เป็นของฉัน เมื่อไหร่จะเสร็จเนี่ย <coughs> โอเค ไม่รู้ว่าเปิดตรงไหนได้บ้างวะมีเรือด้วย เออ อุ้ยเงิน มีแค่เรือเนาะ เออ ไปไหนวะเนี่ยวะ เรือมันตั้งให้ฉากหน้าไปหน้าก็ได้ เกลียดการขับเรือชิบหาย เอาไป มันเลื่อนแปลกๆเนาะ โอ้ เกลียดการเลื่อนอะไรอย่างเงี้ย โอเค วิทางเริ่มแคบ ไปไหนวะเนี่ย เฮ้ยท่าเรือใช่ไหม จอดเลยโอ้มันหันให้ด้วยไม่เจ๋ง โอเค เอ๊ะคุณคุณอ๋อ ภาษา Limited ใช่เปล่าวะจำผิดก็ ใช่นี้ไหมเออ ไปหมุนหมุนหมุน กูดูทรงแล้ววันนี้น่าจะได้ฟาร์มอะไม่น่าไปไหนอะ ไม่น่าได้ไปหาเซนเบิร์กว่าในวันนี้ โอ้นี่ไง จำได้ว่าข้างหลังมี เออกลับไม่ได้แล้วใช่ไหม คือกลับไม่ได้แล้วนะครับออกแล้วออกเลยปราสาทเนี้ยไม่ฟาร์มไม่เคยหมดสักทีปราสาทเนี้ย โอเคอยู่ไหนข้างหลัง นี่ไงหาทางกลับมาตั้งนาน ไหนวะนี่ไง โอเค อันนี้ไม่มีอะไรเนาะ ฮะ What บนไดเฮ้ย ไปไหนวะไป จะพากูไปไหน ซ่อนอะไรไว้วะสมบัติแน่เลย ไม่ลึกจังวะ ยังยังไม่ถึงอีก เฮ้ยนานจังวะโอ้เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ถึงแล้ว โอ้โหเอาเอา มีล็อกพิกเฉยเลยวัด เอาแล้วไงหล่นไหมเนี่ยไม่น่าหล่นมั้ง เออขึ้นนี่ อะไรครับ ขึ้นได้ไหมไม่ได้ คืออะไรอ่ะ บอกเลยกูหน่อยดิกูงงงง มีอะไรอ่ะ เอ้าข้างบนเหรอโอ้ยโอ้โอ้ขึ้นได้ ขึ้นได้แล้วไงต่อมีกล่องนู้น ขึ้นนี่โอเคอะไรอ่ะ ระเบิดอีกแล้ว กระดูกบันไดเอ๊ะ คืออย่างอ่ะ อ๋อ เอ๊ะ อ๋อโอเคไม่ได้ โอ้พอพอพอเก็ตอยู่ เสียงไม้เยอะแยะวะ ไปทำไม้ขู่วะ อืม อ้าวแล้วไงต่อ อ่า วัดแล้วไงอ่ะ ฮะก็ดันไปแล้วไงทำอะไรต่อ อันนี้เหรอสีขาวทำอะไรได้ เอ่อไม่เก็ตเว้ยแป๊บนึงขอนึกก่อน ยังไงวะกูรู้สึกงงๆ อันนี้ลงเหรอ ไม่น่าใช่บางอันนี้ก็ขึ้นอะถูกแล้ว เอ๊ะ เดี๋ยวนะคืออะไรครับเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว มันไปได้อีกไหม เอาไปได้อีกโอ้กูนึกว่าสุดแล้วตอนแรก โอเคอย่างนี้เหรอ เออแล้วก็กดสีขาวเนี่ยเหรอ อ่า อ่าแล้วไงอ่ะ โอเค โอ้ดันเหรอ ฮึบ อย่าบอกนะ ลงนี่ แล้วขึ้นนี่ เป็นไง ระเบิดมีเอ่ออะไรอยู่กำแพงไหม มีมีเพชรพลอยอะไรไหม ไม่น่ามีมั้ง ล่างใช่ไหม มีอะไรไหมเนี่ยข้างบนนะ ไม่มีเนาะลง ลงสิเอาลงห่วย โอ้ยไหนโอ้โห โอ้โห เฮ้ยจะบอกนะ ที่ไหน ผสมดิ รวม เอ้ากดผิดโทษ รวม เย้ครบแล้ว ว้าวหากว่าจะเจอหาเลย เออมึงก็ไม่ทำอย่างนี้แต่แรกไอ้เหี้ย มีอะไรอีกไหมหมดแล้วเหรอไม่ดูน้อยจังอะ อะไรอ๋อ ไม่แค่นี้เหรอวะ จริงๆดิ เออ แค่นี้อะแล้วข้างๆมีอะไรไหม มีระเบิด มีอะไรไหม เออไม่น่ามีอะ ดีกว่า แต่มันแดงอะ มันแดงเอ้ยมันมีอะไรเปล่าวะมีเพชรเหรออันนี้ยิ่งเนียนๆอยู่ ไม่หาดีกว่า เอ๊ะ ไม่เสียงอะไรเหมือนว่าอยู่ในน้ำเลยวะ ไม่มีนะ ไม่มีมีไปดีกว่า ช่างเถอะ ไปไปไปทำเนี่ย ขานหามันก็เราเว้ยฟ้องอะไร เอออะไรข้างบน เฮ้ยเห็นสิ่งนี้แล้วนึกถึงภาคสามเลย เออ โอ้ย ถึงสักที ไปหมดธุระแล้ว เอา โอเค อันนี้ล็อกเหมือนเดิมเนาะ เนี่ยทางเนี่ยไปไม่ได้โถ เอ๊ะแต่เหมือนเห็นประตูอีกฝั่งเอ้ยไง คืออะไรวะ เนี่ยมีประตูอีกฝั่งเว้ยเดี๋ยวคืออะไรอะ วัด ทางใหม่เหรอ คืออะไรอะ มีอะไรข้างบนไหมไม่มี ปึ๊บ เอาอีกแยะ ไอ้ยิงแท่นไฟนี่อีกแยะ เดี๋ยวนะขอเดินสำรวจก่อน เออส่วนใหญ่ก็มีแต่นี้ เอ๊ะ แล้วมันจะมาถือได้ไงวะอยู่สักไกลเลย โอ้โห สองอันนี้เปิดได้อยู่แต่อันในเปิดไง โอเค เอออะไร เฮ้ย นี่ไง เฮ้ย นี่ไง โอ้โห นี่โอเค โอเค อุ้ยติดประตู เอาละแล้วก็ วัด เฮ้ย อะไรอ่ะ อุ้ยมันหลบเว้ย อุ้ยเอาโดนเหรอเมื่อกี้ อ้าวอย่า มันไม่ดรอปของวะ โอ้โห โอ้โหโอ้โหรับเลยรับเลยรับอย่างเดียว กูรู้แล้ว กูเข้าใจแล้ว กูเก็ตแล้ว มานี่สิว่าใช่แน่ๆ มานี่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  โอเค อีกแย่แน่รอบมานี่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  เฮ้อว่าใช่แน่ มานี่มานี่ ถ้ามันมาไม่ถึง มันก็คงไม่เกิดบ่อยๆหรอก เกิดสามรอบแล้วมันของไม่ให้ มานี่มานี่มานี่วิ่งให้โดนหน่อยดิ เออ นี่แน่ แค่นี้ก็จบ ก็ว่าอยู่โอ้โห คุณป้ามีไปเทสเหรอ โอ้ ใหญ่นะเนี่ย โอเคแมกนัมเหรอ มีอะไรอีกไหมอ่ะ อ๋อมันคือหีบตรงนี้ ว่าอยู่ เดี๋ยวนะ สูตรข้างในมาใส่ได้แค่เนี่ย ก็ว่าอยู่ไป ไปดูอีกฝั่งกันดีกว่า มีอีกฝั่งนึงมีอีกฝั่งนึง ปึ๊บ ไปไปไป ดีนะมาจอดหันหน้าให้ ไปยังไงขับคล่องไหมล่ะโอ้ใหญ่อะ ถ้าเรือมี เอส พี นะกูว่าพังแล้วไม่ใช่ป่ะเนี่ย โอเค เฮ้ยถือว่าได้อยู่ถือว่าเซียนอยู่ ไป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  ไปไหนวะทางนี้ เอ้ยลึกแล้วเนี่ยลึกลึกลึก อุ้ยมาไกลเอาเรื่อง โอเคจอด โอเค เอ่อไปทางนี้ก่อน จะบอกนะ โอ้โหโดดนี้อะไร โดดจะหน้าหม้อเลยนะฮะ โอ้โหอะไรอะปลาทองขึ้นไปเมื่อกี้ โอเคหมดธุระแล้วไปนู่นต่อ เฮ้ยตรงนี้อะไรวะ ดันเจียนเหรอ มีอะไรไหมเนี่ย โอ้โหอย่าบอกนะ โอ้ย นี่อะไรเส้นข้างในวะ ฮึบเออบอกแล้ว What อะไรวะมีแต่ลากวะ เฮ้ยเหี้ย อะไร อะไรวะ วัดไม่รู้นะโอ้โห รับรับรับเลย เอ้ยอะไร ฮะ เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว อ่า อ่า โหวิจัย โอ้โหอะไรครับเนี่ย N A S สมบูรณ์ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เข้ากับวัด เหมือนจะทดลองกันสักอย่างอะที่มันอ่าชื่อโมอะไรมั้งโมโมเชื้อเชื้อเชื้อโม เฮ้ยไม่ใช่ เอ๊แต่ไม่พอใจกับสุดนะไม่น้อยชิป ไปดีกว่าหมดละ อุ้ย อะไรวะ เฮ้ย อุ้ยเอ้ย อุ้ย อุ้ย นี่แน่ นี่แน่ นี่แน่เป็นไงแม่นนัดละตัว เก็บเก็บ คืออะไรวะ เฮ้ยฮะฮะ อุ้ยอะไรอะอยากแย้งยัง อุ้ยหนีดีกว่าอยู่ต่อยังไงอยู่ เอาไปดิลืมไปกูต้องเดินเอง โอ้ย อุ้ยอะไรวะ ข้างในไม่ค่อยน่ากลัวเลย หมดแล้วใช่ไหมมันมีแค่นี้เหรอตรงนี้อุ้ยแต่ของเยอะนะ แจกเยอะจริงๆ ไปดิ เราหาโม่กันดิ โอเค โอ้โห ก็ว่าอยู่คืออะไร หมดแล้วเหรอ โอเคมีแค่นี้เหรอ โอเคหมดละ ไม่ง่ายมีแค่นี้มั้ง เฮ้ยแต่ว่าได้ของมาเยอะนะไม่ใช่น้อยนะ ไปดูกันเถอะเราได้อะไรมาบ้างก็ไม่รู้ เฮ้ยเหรอเราขอไปดูสุสานก่อนนะเอ้ยจำได้ว่าไอ้ไอเซนเบิร์กบอกให้ไปดูสุสานนี่ สุสานมีอะไรวะ มันบอกให้ไปดูสุสานนี่มีอะไร ขอไปดูสักทีดิ เดี๋ยวนึงดูเดี๋ยวกูมาขาย เออสองในสาม ไม่ดิต้องบอกว่าสามในสี่ มันมีอะไรวะ เฮ้ย save เว้ย มีอะไรวะ เฮ้ย โอ้ทางนี้เปิดแล้ว โอ้ทางนี้เปิดแล้ว มองหน้าเหรอ มองหน้าเหรอ เฮ้ยอะไร เฮ้ย เอ้าวิ่งต่ำได้ก็ไม่บอก เออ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 อย่าอุ้ยดีดดีด ขอโทษด้วยไปไหน อุ้ยโอ้เนื้อ เนื้อเหรอไปไหน อะไรครับ เฮ้ยถึกจัง โอเคได้เนื้อมาสอง หมดแล้วเหรอ เฮ้ยอะไร การแสดงต้องทำเนินต่อไปเออกูรู้นะ เอออันนี้ก็เอาไปแล้วฮะ What อะไรอะ เสียงอะไรอะ อุ้ยเอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเสียงอะไรวะแป๊บนึงนะแป๊บนึงว่าไม่ใช่แน่ๆปืนมา ต้องเจออะไรแน่ๆเอออันนี้แฟด กดเปลี่ยน เออ ว่ากูลืมวิธีเปลี่ยนโอเคแม่งมีสองนะระเบิดระเบิดเนี่ยโคตรบิวตี้ฟูล ยามีไหมเนี่ยไม่รู้จะเจอตัวอะไรด้วยเสียงแปลกๆ เอาเอ้าเก็บไว้หมดแล้ววะตอนแรก โอเค คราฟปืนระเบิดไปแล้วเอ๊ะระเบิดมันคราฟอะไรวะ โหไม่ต้องหกอันเอาไปใช้เล่นซะหน่อย โหวัตถุดิบมึงใช้เยอะมั้ยนาฬิกาเนี่ย นาฬิกาไม่ค่อยหาเจอเลย อะไรอะ เอาแฟลชไปก่อน เจออะไรค่อยว่ากัน เออ อะไรในพุ่มอ่ะ เฮ้ยอะไรอ่ะ อ้าว ไม่รู้กูเปิดแล้ว อยู่ไหน เฮ้ย นี่ไง อ้าวเงียบ อ้าว เฮ้ยอย่าเงียบสิ เอ้า ไม่เงียบอีก เอ้า เปิดไปแล้วใช่ไหม เงียบ เชี่ยอะไรเนี่ย เอ้าเอ้าอยู่เฉยเงียบ อะไรวะ ออกไปหาก็ได้ อะไรวะ เอ้าหาย อะไรครับพี่ เฮ้ยแต่มันกูเห็นเป็นตัวแล้วเมื่อกี้ เฮ้ยนี่ไงยินเสียงยินเสียง อยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหน มันอยู่ไหนวะ ฮะ อะไร เฮ้ยมานี่มานี่ นี่ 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 นี่โอ้โห เอ้ย เฮ้ย หมาหมาดิ เอ้ยหมา หมาแล้วไง หมาไอ้โอ้ย นี่ เฮ้ยหมาแล้วไงใครแคร์กูจะตายแล้วไอ้เหี้ย เอามาดิ เอามองหน้าหาเรื่องหมา เอ้ย เอ้ย นี่ ตัวบัตรซบเอ้ยโอ้ย ตายยากจังวะ เอาไปนี่ อะไรแถมให้ แถมให้ เฮ้ย เออดิ้นดิ้นเฮ้อ มึงห้าวเหรอ โอ้โห หมดโดงเลยเฮียกูหมดดากเลยสัตว์ โอ้กระสุนลูกซอง อุ้ยหมาใหม่เหรอ เฮ้ยไปดีกว่าเฮ้ยเดี๋ยว มันเหมือนเฝ้าอะไรไว้เลยไปดูดิ มันต้องมีอะไรแน่ ไม่งั้นคงไม่อยู่แถวนี้หรอก มันต้องเฝ้าอะไรไว้แน่เลย หรือเปล่า เอ๊ะ เอ๊ะมันมีไปเหรอมันมีตั้งนานแล้วเปล่าหรือเพิ่งมีวะ ไม่รู้ดิ มีอะไรไหม ไม่มีเนาะ ทำไมมันเหมือนเฝ้าอะไรไปเลยวะ สงสัยคิดไปเอง มันมีอะไรเกิดหรือเปล่า ไม่ได้เอาไปแล้ว ไม่มีอะไรไปดีกว่า งั้นก็เฝ้าๆไว้เฉย โอ้ยกง โอ้โห ก็ว่าเสียงอะไรเอียดเอียดอาร์ตเว้ย ไม่มีอะไรวะข้างๆ ไม่มีแล้วไปดีกว่า เหมือนกูเดินมาสามรอบตรงนี้ โอ้โหตัวบัตรซบยัดยัดอุ้ยปืนนี้ถ้าอัดโอ้โหท้าจริงๆแรงนะเนี่ย กระสุนเนี่ยหมดเลยเอา save อีก save อะไรเฮ้ยตรงนี้มันไปยัง ก็ยังอยู่อยู่ เอ๊ะ กล่องนี้มันของเหมือนภาคสามเลย มีแล้วไปดีกว่า เอออยู่กูไปเนี่ย ตรงนี้ไม่มีอะไรใช่ไหม เช็คอีกทีก่อนไป มีปลาเปล่า ยังเครียดตอนวัวปลาไปขายเลย อยู่เฉยปลาไปขาย เอออันนี้ลืมอ่านนะ รู้รอนายอยู่โอ้โห เดี๋ยวเดี๋ยวมึงได้รอกูแน่ เอาไป save อ่ะ มึงมีอะไรดักตรงที่รู้เหรอ โอ้โห
อ่าใช่ใช
อ่า
่
ผมบวกหมามาครับพี่
ผมชำนาญการดัดแปลงอาวุธทุกรูปแบบแต่ต้องมีค่าเหนื่อยหน่อยนะครับรอแทบไม่ไหวแล้วขอตัวสักครู่ครับ
ได้ ได้ได้ทำมาดิโอ้มีเงินห้าหมื่นเลยเหรอวะ เสียงน่ากินยิบหาย
ขอโทษที่ให้รอนี่ครับของคุณ
โอ้โห โอ้ยเสียงกินมันจะแสบไหมเนาะ
ไม่คิดเลยว่าจะได้กินอาหารจานนี้ในพื้นที่หนาวเหน็บแบบนี้อ่าขอบคุณครับ
โอ้กินกันไหม เฮ้ยอันนี้อันสุดท้าย อุ้ยปลาที่จริงถ้ากูไม่ขายปลากูมีครบแล้วเนี่ยเชื่อไหม เอออันนี้สองหมื่นมาขายของกันอ่ะไอตัวละแปดหมื่นเลยเหรอ แพงกว่าบอสอีก โอ้เหรียญโง่ๆนี่แค่แปดพันเองเหรอโอ้โหเออสคบนี่ผสมครบมันแพงอยู่นะอุ้ยอันนี้หนึ่งหมื่นห้า อุ้ยโอ้โหสองหมื่นเลยเว้ยอ่ะ หมดละ หมดแล้วใช่ไหม โอเคหมด
อ่าฮะ
ห้า โอ้โห
ราคาถูกมากนะครับรับประกันเลย
อ่ะ เอาไหนไหนขอดูก่อนสิ
ให้ผมเลือกอะไรสักอย่างให้คุณนะครับ
ไม่ต้องเลือกเลือกเอง เออ อวดเหมา เอามีแค่นี้เหรอเอาเอา
อ่าฮะ
เฮ้ยซื้อปืนกลับแสนเดียวมีสองแสนไอ้เหี้ย เอออันนี้อัพเต็มอันนี้ก็อัพสุดอันนี้ก็ กระสุนไม่มี
หืม
เอ้ย
อะไรนะอ๋อไม่เป็นไรทุกอย่างเรียบร้อยดี
โอเคแล้วก็อัพความแรงหน่อยครั้งหนึ่งพอ ให้ความแรงสี่หมื่นเลยเฮ้ยโคตรแพงแล้วมีของแต่งนะ อันนี้ของแต่งสองอันนี้ของแต่งสามครบละมั้ง
ทั้งหมดคือการลงทุนนะครับอีธาน
ใช่ทั้งหมดคือการโอ้นี่ไงกระสุน
แล้วพบกันใหม่ครับ
กระสุนกลับมา ว้าว โอ้โห โอ้โห เออครบชั่วโมงยังวะ เออครบยังวะไม่รู้ งั้นเออ คลิปมันอาจจะสั้นไปหน่อยก็เอาไปแค่นี้ครับผมเพราะว่าคลิปหน้าเราจะไปลุยกับไอเซนเบิร์กที่อยู่ฝั่งนู้นเลยครับผม คลิปทีเดียวไปดูฝั่งนู้นเลยเองฟาร์มคลิปนี้เราก็มาฟาร์มสมบัติเฉยๆนะครับผมโอเคครับผมขอต้องจบเพียงนี้ครับผมเอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผมอย่าลืมอ่านหนังสือนะครับบ๊ายบาย
I spent the last two weeks just grinning. I spent the last two weeks just grinning. Trying to work you out is killing. Ever since my heart's been missing.